ตอนนี้คือเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดในการหาผลประโยชน์ของสำหรับผมนะ ก็คือ ไม่มีใครเปิดตัว แม่แพทอเมริกาคนแล้วขอพระโกนี่แม่แพท18ที่นั่งนะครับแม่แพทจองมาแจกนะครับ18ที่นั่งนะครับผม อันนี้ครับก็คือ ถ้าผมคิดจะหาผลประโยชน์ ทำไมผมคิดเงินแค่ ราคารถ ใช่ไหม ทำไมผมถึงคิดเงินแค่ราคารถ ถ้าผมเป็นคนอื่นที่มีความคิดที่จะหาประโยชน์ จากลุง จากโอกาสนี้ ทำไมผมไม่คิดสักหัวละ 2,000 ล่ะ บอกได้เลยมีคนจ่ายอยู่แล้วครับมีคนไปอยู่แล้วมีคนเอาอยู่แล้วครับหัวละ 2,000 มีคนเอาอยู่แล้วใช่ไหมครับทำไมผมถึงไม่คิดถึงประโยชน์อ่ะ ทำไมผมถึงคิดแค่ราคารถ 40,000 หาร 50 เท่ากับ800 บาทอ่ะ ใช่ไหม เนี่ยเมื่อเช้าผมพูดทีนะพูดเรื่องผลประโยชน์ที่คนมาหาประโยชน์กับลุงพลเนี่ยอย่างพวกผมเป็น FC ผมถึงไม่หาประโยชน์ไง ใช่ไหม ในเวลานี้ถ้าเกิดว่าผมหาประโยชน์เนี้ย ได้คัน2คัน3คันก็ถือว่าได้เยอะนะ ถ้าผมเก็บสักคนละ 2,000 ก็คันหนึ่งได้100,000อย่างเงี้ย ผมจ่ายค่ารถ 40,000 จ่ายค่ากินค่าอยู่อีกสัก 20,000 นะ อย่างน้อยผมก็เหลืออยู่ 3-4 หมื่นต่อคันน่ะ ใช่ไหม ให้ดู แล้วนี่ผมไม่ทำอ่ะทำไมอ่ะทำไมผมถึงไม่ทำอ่ะ
เอาใบบัวบกให้ขวดหนึ่ง
ครับ เอาตัวไหน
ใบบัวบกใบบัวบก
หวานน้อย
หวานน้อย หวานน้อยนะ
ครับครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสียป่ะ
แช่ตู้เย็นไว้จะไม่เสีย ถ้าไม่แช่จะเสียนะ
ได้วันสองวันแฮะ
ขอบคุณครับ
ได้วันสองวันเอาขวดละ30
35ครับพี่ซื้อไปแล้วงงอีก ซื้อไปแล้วยังงง ถ้าคิดจะหาประโยชน์แบบที่ไอ้พวกที่มันหาประโยชน์เราได้เงินแล้วก็ ฉีบหัวลุงส่งนะถ้าคิดจะทำแบบพวกมันนะ จริงๆรอบนี้เนี่ยรอบไปไหว้องค์ปู่รอบเดียวนี่ผมถือว่ารวยเลยอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันนะ ถ้าผมได้5 คันอย่างเงี้ยค่าคันหนึ่งผมเหลือ 20,000 เนี่ยผมก็เหลือเป็นแสนอ่ะใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ไปนะพี่อรุณ เอิญ ไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า หมวยนิดยังไม่หายนะครับแล้วก็จะต้อง ผมก็ต้องทำงานแทนหมวยนิดไปก่อนนะครับผมเพราะวันพรุ่งนี้ไม่ได้ไปศาลนะครับผม เนี่ยพูดเรื่องผลประโยชน์เนี่ยนะเมื่อเช้าก็คุยกันทีนึงแล้วเพราะว่าการหาประโยชน์เนี่ย มีแต่คนมาขอ เอ้ยมาทวงบุญคุณไม่ใช่มาขอดิมีแต่คนมาทวงบุญคุณ หาว่าช่วยลุงอย่างนั้นช่วยลุงอย่างนี้ช่วยสารพัดช่วยแต่จริงๆแล้วอะอย่างเช่นอีดำอีด่างเป็นต้นนะ อย่างเช่นอีดำอีด่างเป็นต้นน่ะบอกว่าจะมาช่วยมาช่วย ช่วยช่วยแต่ว่าช่วยแต่ปากอะ ช่วยแต่ปากอะจริงๆ ใช่ไหม800 บาทถูกมากก็มันก็ต้องถูกเลยว่าเพราะมันเป็นแต่ค่ารถอย่างเดียวมันไม่มีค่าอื่นเลยค่าน้ำยังไม่มีเลย ค่าน้ำเนี่ยมีพี่ อยู่ต่างประเทศ ที่อยู่ต่างประเทศเขาเป็นคนจ่ายข้าวเป็นอาหารบนรถที่เขาจ่าย200ชุด220ชุดนะครับ เขาจ่ายให้เลยเขาจะทำมาให้เลยนะครับเขาจะทำมาให้เราแจกเลยนะแล้วถ้าพี่เขาไปด้วย ก็ ไม่แน่ไม่นอนว่าพี่เขาจะได้ไปด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจแต่ว่าตอนจริงแล้วเขาจองตั๋วมาแล้วมา เขาบินมาเพื่อที่จะมาฉลององค์ปู่โดยเฉพาะเลยนะฮะที่เขาจะ เอาอาหารบนรถมาให้นะครับอาหารบนรถมาให้นะฮะ อย่างผมเนี่ย ผมไม่ได้คิดเงินแล้วผมจะต้องไปซื้อไอ้นี่อีกไอ้ป้ายห้อยคอป้ายห้อยคอซื้อเป็นโหลมาเลยเดี๋ยวผมจะไปซื้อที่เนี่ยสำเพ็งนี่แหละ ซื้อเป็นโหลเลยนะฮะซื้อเป็นโหลมาแล้วก็ป้ายห้อยคอหนึ่งคันหนึ่งคันก็หนึ่งสีหนึ่งคันก็หนึ่งสีใช่ไหมแล้วก็ทำชื่อแต่ละคนไว้ เนี่ยทุกอย่างลงทุนหมดแปลว่าเราไม่ได้หวังกำไรคือมันทำแล้วสบายใจทำแล้วมีความสุขใช่ไหมและตอนนี้ก็คือที่ทำเพราะว่าอยากให้ พี่ๆเพื่อนๆอยากให้ FC อยากให้คนรักองค์ปู่อยากให้คนรักลุงพลได้ไปที่นั่นกันได้ไปกันเยอะๆไปเพื่อที่จะไปลบคำสบประมาทของไอ้คนที่มันกล่าวหาว่าร้ายองค์ปู่บริจิตและก็ลุงพล ต้องไปลบคำสบประมาทพวกมันให้หมดนะฮะอันนี้เข้าใจกันนะครับผม